ใช้ concept เดียวกันเลย -28 หาร 7 ตรงนี้ถ้าตั้งพยายามเขียนคือตรงเนี้ยค่ะ พยายามเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้ หรือว่าจะตั้งหารยาวก็ได้แล้วแต่ใครถนัด ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนมันจะคิดง่ายกว่า คือเราจะตัดเลขได้เลย ตรงนี้ขออนุญาตเขียนเป็น -28 หาร 7 แบบนี้ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือตัวเศษก็คือตัวตั้งอยู่ข้างบน ตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือตัวส่วนให้เขียนไว้ข้างล่าง แล้วก็หาว่า 7 อะไรเนี่ยมันตัดได้ออกมาเป็น 28 7 คูณอะไรได้ 28 ก็คือ 7 4 คำตอบตรงเนี้ยจะเป็น -4 ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น -16 หารด้วย -4 ถ้าเจอเครื่องหมายหารกันตัดมันทิ้งไปเลยให้มันกลายเป็นบวก เจอหารกันปุ๊บตัดทิ้งไปเลย 4 อะไรได้ 16 ก็คือ 4 4 16 คำตอบมันจะออกมาเป็น 4 หาร 4 เราก็มาเขียนเป็นเศษส่วน 4 หาร 4 ตัดกันออกมาเหลือ 1 คำตอบข้อนี้ตอบ 1 ค่ะต่อมาข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของจำนวนเต็มอยู่ แต่ว่าเขาจะให้เรากำหนดเป็น เขาจะกำหนดตัวเลขมาให้เราและให้เราคิดในช้อยค่ะว่าข้อไหนถูกต้อง อย่างอันนี้เขากำหนดมาเป็น a เท่ากับ -2 b เท่ากับ 2 แล้วก็ c เท่ากับ 1 ให้เราคิดทีละข้อ ถ้าเจอแบบนี้ให้คิดทีละข้อก็คือกอไก่ มันคือ a คูณ 1 เท่ากับ 1 ใช่ไหม เราก็ลองแทนเข้าไปดู a ของเราคือ -2 ใช่ไหม -2 คูณ 1 มีค่าเท่ากับ 1 ไหม -2 คิดอย่างนี้ก่อนก็ได้ 2 คูณ 1 ได้ 2 แสดงว่ามันไม่เท่ากับ 1 แล้ว แล้วมันมีติดลบอีก แล้วก็ตัดทิ้งไปเลยข้อนี้ วิธีการทำนะ ขอไข่ a บวก b เท่ากับ b บวก a เท่ากับ 4 ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ มันคือสมบัติการคูณ สมบัติการบวก สมบัติการบวกในเรื่องของการสลับที่ ถ้าเจอการบวกแบบเนี้ย เราสามารถเขียนสลับที่กันได้ คำตอบมันจะเท่ากัน ทีนี้มันเท่ากับ 4 จริงไหม เราลองแทนค่าเข้าไปดู a ของเราคือ -2 b ของเราคือ 2 b ของเราคือ 2 a ของเราคือ -2 ตรงนี้เครื่องหมายต่างกันมันเป็นไงกันนะคะมันหักล้างกันถูกไหม พอมันหักล้างกันตรงเนี้ยเป็น0ตรงนี้เป็น0 0เท่ากับ0อันนี้จริงแต่ว่าฝั่งเนี้ยมันไม่จริงแสดงว่าขอไข่เนี่ยก็ผิดเหมือนกัน ต่อมาข้อ3ก็คือคอควาย A บวก B คูณ C เท่ากับ A บวก B ที่คูณกับ C เท่ากับ AB บวก AC เท่ากับ5จริงๆอ่ะมันผิดตั้งแต่ตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่าที่มันผิด คำตอบเนี่ยมันจะไม่แบบเท่ากันอยู่แล้วลองคำนวณดูก็ได้บางทีมันอาจจะเท่ากันที่มันเท่ากันเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่บางเลขแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ลองแทนค่าเข้าไปก่อนว่ามันเท่ากันจริงไหมแล้วเราค่อยไปดูคำตอบว่ามันเท่ากับ5ไหม A ของเราก็คือ-2บวกกับ B ก็คือ2 C คือ1 A ของเราคือ-2ที่ใช้วงเล็บแบบนี้ ใช้วงเล็บก็คือการคูณนะคะแทนการคูณได้จะได้ไม่งงสับสนกับตัวแปร x b ของเราก็คือ2บวกกับ a ของเราคือ-2 c ของเราคือ1ลองคำนวณดูก่อนถ้าเจอแบบนี้ทำในไหนก่อนคะในวงเล็บก่อนถูกไหมก็คือ2คูณ1เนี่ยได้2 -2บวกกันฝั่งนี้-2คูณ2เป็น-4อย่าลืมนะมันคือลบที่คูณกับบวก แล้วก็บวกด้วย-2คูณ1ก็คือ-2คำตอบฝั่งเนี้ยกลายเป็น0ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือ-4บวก-2จริงๆอ่ะมันก็คือ-4 -2นั่นแหละแต่ว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกแล้วเราก็เอาตัวเลขอ่ะมาบวกกันเลยแล้วค่อยใส่ลบข้างหน้ามันกลายเป็น-6ซึ่ง0เท่ากับ-6ก็ไม่ใช่แล้วแสดงว่าฝั่งขวาเนี่ยก็ไม่ใช่ข้อคอควายผิด ต่อมางองูอันนี้เขาให้หาข้อที่ถูกต้องนะคะแสดงว่าคำตอบเนี่ยมันอยู่งองูแน่นอนแต่ว่ามันถูกยังไงล่ะก็ลองมาเช็คดู ขออนุญาต ข้ององูก็คือ b บวก c คูณ a เท่ากับ ba บวก ca เท่ากับ-6จริงไหมก็ลองแทนค่าเข้าไป b ของเราคือ2 c ของเราคือ1แล้วก็คูณด้วย a a ของเราคือ-2เท่ากับ b คือ2 a คือ-2บวกกับ c คือ1แล้วก็ a คือ-2 ถ้าเจอแบบนี้ก็คือไงคะทำในวงเล็บก่อนถึงแม้จะมีคูณแต่ว่าถ้าเจอวงเล็บก่อนให้ทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยไปทำคูณตรงนี้ก็จะเป็น3คูณกับลบ2ฝั่งขวาก็คือลบ4 2คูณลบ2เป็นลบ4นะคะบวกกับลบ2คูณ1มีค่าเป็นลบ2ฝั่งนี้จะมีค่าเป็นลบ6 3คูณลบ2คือลบ6เท่ากับลบ4บวกลบ2เห็นไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกแล้วก็ ลบเหมือนกันเอาตัวเลขเนี่ยมาบวกกันแล้วเติมเครื่องหมายลบไปข้างหน้า ก็จะเป็นลบ6แสดงว่าลบ6เท่ากับลบ6แล้วก็เท่ากับลบ6ตรงนี้ด้วยแสดงว่าคำตอบคืององูค่ะ ต่อมาข้อ6ข้อ6จะเป็นโจทย์ปัญหา ข้อ6ข้อจ้างช่างปูกระเบื้องห้องรับแขกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าวิธีทำในเรื่องของพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะให้วาดรูปประกอบไปด้วยเลยก็ได้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างกับยาวไม่เท่ากันอยู่แล้ว กว้างก็คือ5เมตรยาว8เมตรในราคาตารางเมตรละ75บาทคำว่าตารางเมตรเนี่ยคือหาพื้นที่แน่ๆ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราหาพื้นที่ก่อนขั้นตอนการทำคือ1หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมก่อน สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมก็คือ กว้างคูณยาวค่ะ กว้างคูณยาวกว้างของเรามีค่าเป็นเท่าไหร่คะกว้างก็คือ5ถูกไหมยาวคือ8มีค่าเท่ากับ40เสร็จแล้วเขาถามว่าจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือตารางเมตรละ75บาทถ้าเปรียบเทียบเป็นอัตราส่วน อันเนี้ยมันคือ40ตารางเมตรถูกไหมคำตอบของมันแต่ว่าเขาไม่ได้ให้หาพื้นที่เขาให้หาว่าถ้า40ตารางเมตรเนี่ยเขา ใช้ราคาเมตรละ70ตารางเมตรละ75จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่แล้วก็คิดแบบนี้เลยถ้าเทียบอัตราส่วนให้เข้าใจนะ1เมตร1ตารางเมตร จะเท่ากับ75บาท แล้วถ้าเกิดว่าเป็น40ตารางเมตรล่ะ ให้เอาฝั่งเนี้ยเทียบอัตราส่วน ฝั่งซ้ายมือไปคูณกับฝั่งขวามือที่เราต้องการหา เราต้องการหาอะไรให้เขียนไว้ฝั่งขวามือถ้าเทียบอัตราส่วนฝั่งซ้ายมือคือสิ่งที่เขาให้มา เสร็จแล้วเอาตัวนี้ไปหารเอาไปคูณแล้วก็หารด้วย1จะกลายเป็น40คูณ75หารด้วย1 1ก็คือตัวนี้ ก็จะกลายเป็น40คูณ75มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เวลาสอบในห้องสอบเนี่ยเราไม่สามารถเอาเครื่องคิดเลขเข้าได้อยู่แล้ววิธีคิดนะ ไม่ต้องคิดศูนย์เอาศูนย์เก็บไว้ก่อนแล้วเอา75เนี่ยคูณ4ก่อน ก็จะเป็น20 30แล้วก็เติมศูนย์ที่เราเก็บไว้เป็น 3,000 แบบนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 3,000 บาทค่ะ เก็บศูนย์เอาไว้คิดที่หลัง เอา4คูณแค่75ก่อน พอคูณได้แล้วเนี่ยมันจะได้แค่300 300เนี่ยเกิดจาก4คูณ75เสร็จแล้วเราค่อยเติมศูนย์ที่เราเก็บไว้เนี่ยมาต่อท้าย ต่อมาข้อ7นะคะ ข้อ7อันนี้จะเป็นเรื่องอัตราส่วนค่ะกศน.แห่งหนึ่งมีนักศึกษาทั้งหมด729คน เวลาทำข้อสอบเนี่ยพยายามขีด keyword ที่เขาให้มาก่อนก็ได้ มีทั้งหมด729อัตราส่วน ชายต่อหญิง เป็น5ต่อ4แสดงว่าชายเนี่ยอัตราส่วนเป็น5หญิงก็คือ4จากทั้งหมด729คนซึ่งเราไม่รู้ว่าชายเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ใน729หญิงมีเท่าไหร่ใน729เราไม่รู้ นักศึกษาชายประกอบอาชีพรับจ้างร้อยละ20ร้อยละ20คำว่าร้อยละ20มันก็คือเปอร์เซ็นต์นะคะเขียนอีกแบบหนึ่งได้คือ 20% อย่าไปเขียน 20% ต่อท้ายร้อยละนะมันผิด ของนักศึกษาชายทั้งหมดคำว่าของ ถ้าเจอคำว่าของมันคือเครื่องหมายคูณ ถ้าเจอคำว่าของก็คือเครื่องหมายคูณนักเรียนชายที่ประกอบอาชีพรับจ้างมีจำนวนเท่าไหร่ แสดงว่าเขาให้หาว่าไอ้ร้อยละ20ใน729คนเนี่ย มันประกอบอาชีพกี่คน ก็คือเขียนเลยร้อยละ20เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็น20ส่วน100คำว่าร้อยละก็คือมีส่วนเป็น100คำว่าของก็คือการคูณ คูณด้วยนักศึกษาชายทั้งหมดอ่ะเรายังไม่รู้ว่านักศึกษาชายทั้งหมดคือเท่าไหร่แสดงว่าเราต้องมาหานักศึกษาชายจากทั้งหมดตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นขอเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกหาอันนี้ก่อน หานักศึกษาชาย จาก729คนก่อน โดยใช้อัตราส่วน5ต่อ4เนี่ยมาช่วย อัตราส่วน5ต่อ4หมายความว่า ชาย5คนหญิง4คนถูกไหมแสดงว่าตรงนี้เราเปรียบเทียบอัตราส่วน มันคือ5ส่วนด้วย9หาทั้งหมดก่อนที่เป็น9เพราะว่าอะไรเราเอา5อัตราส่วนมารวมกันก่อนกลายเป็น9นะคะตรงเนี้ย เอามารวมกันกลายเป็น9เพราะเราต้องหาชายต่อทั้งหมด ชายส่วนด้วยทั้งหมด ต่อมาฝั่งขวามือเนี่ย เราต้องการหานักศึกษาชายจาก729คนใช่ไหมเราไม่รู้เรากำหนดเป็นตัวแปร x ไว้ก่อนติดตัวแปร x ไว้ ส่วนด้วย729ที่มันต้องเท่ากันเพราะว่าอัตราส่วนกับจำนวนจริงๆเนี่ยมันต้องเท่ากันเราต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับและแก้สมการออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแก้หา x ให้ได้โดยการย้าย729เนี่ยขึ้นไปคูณจากที่มันหารอยู่ถ้าย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งจะกลายเป็นคูณหรือจากที่มันคูณอยู่สมมติว่า729คูณอยู่กับ x แบบนี้ ถ้ามันคูณอยู่เราย้ายไปฝั่งนี้จะกลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราต้องการ x ตัวเดียวมันหารอยู่กับ x ใช่ไหมให้เราย้ายขึ้นมาฝั่งนี้กลายเป็นคูณก็จะกลายเป็น5ส่วน9คูณกับ729เท่ากับ x เสร็จแล้วเราตัดทอนเศษส่วน ออกมาเราก็จะได้จำนวนนักศึกษาชาย ใช้วิธีทำให้ใช้แม่น้อยๆตัดก่อนก็ได้ก็คือแม่3 3 3 9 3 2 6เหลือเศษ1 3 4 12 3 3 9แล้วก็ใช้แม่3ตัดอีกรอบหนึ่งให้มันเหลือเศษส่วนที่น้อยที่สุด3 1 3 3 8 24แล้วก็3 1 3เสร็จแล้วมันจะเหลือ81คูณ5ก็เป็น5คูณ81เท่ากับ x แบบนี้ x ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ405คน พอได้ x เท่ากับ405คนแล้วเนี่ยยังไม่ใช่คำตอบนะคะ คำตอบเราต้องมาหาต่อว่าแล้วร้อยละ20ที่ประกอบรับจ้างเนี่ยคือเท่าไหร่ จากที่รับจ้างร้อยละ20ของนักศึกษาชายทั้งหมด ของก็คือเครื่องหมายคูณถูกไหมคะร้อยละ20เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ก็คือ20ส่วน100คูณกับนักศึกษาชายทั้งหมดที่เราหามาได้แล้วก็คือ405เสร็จแล้วเราทำการตัดทอนเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเจอศูนย์ตัดศูนย์ทิ้งไปได้เลยมีศูนย์กี่ตัวตัดไปให้มันเท่ากัน ถ้าตัดข้างบน1ตัวข้างล่างก็ต้องตัด1ตัวถ้าข้างบนตัด0 2ตัวข้างล่างก็ต้องตัด0 2ตัวแต่ถ้าเจอแบบ405แบบเนี้ยอย่าไปตัดศูนย์ตรงกลางนะคำตอบมันจะผิด มันก็จะเหลือ2ส่วน10 2กับ10เนี่ยมันเป็นเลขคู่ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่ให้ใช้แม่2ตัดได้เลย 2 1 2 2 5 10ถ้าลงท้ายด้วย5หรือลงท้ายด้วย0ให้ใช้แม่5ตัด5 1 5 5 8 40แล้วก็5 1 5เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ก็คือ81คนค่ะ